หาตัวสาวานอนรู้สึกว่าจะเห็นดอกหนึ่งนะคะ บ่รู้ว่า เพิ่นสิเน่าบ่เนาะ ถ้าเบิ่งอุ๊บได้ ว่านบ่เห็นเลยนี่ เน่าบ่เนาะพี่น้องเห็ด Maronen ค่ะ แต่เน่าก็สิบ่ได้เอาเพิ่น เน่าค่ะ เน่าหมดเลยค่ะ สาวานอนว่าเอาเด้อพี่น้อง เน่า เอาไว้ให้เพิ่นเกิดเสื้อ ล่าปีหน้าเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เห็ดขอนกำลังสวยเลยค่ะเนี่ย อุ้ยตายรุด รุด ปิดเลยนะคะ รุด นี่ดอกนี้สวยค่ะ ดอกนี้สวยมาก นี่ นะคะ สวยสวย เห็ดขอนสนที่ออกเยอะมาก แต่สาวนอนเห็นอีกดอกหนึ่ง บ่รู้เพิ่นสิแก่บ่ เอ้ย ย่านมันเฒ่าอยู่เด้อค่ะ นี่ อันนี้คือ Maronen นะคะ อู้ หักค่ะอุ้ยเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ว่าเอาเด้อค่ะพี่น้องเนื้อพวก เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังตูม นี่ค่ะ อันนี้คือ Maronen นะคะเนี่ย อันนี้คือ Maronen เราปิดมันไว้ โอ้ยเห็น อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ Maronen Maronen นี่ค่ะกำลังจูม นี่ค่ะ Maronen นะคะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าออกเพิ่นสิออกเป็นหมู่เด้อค่ะเห็ดอันนี้ นี่ค่ะ ที่ออกเป็นหมู่อยากเน่า อยากแก่ เนี่ย เน่าก็มีค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เน่า ส่วนมากก็จะเน่าค่ะพี่น้อง ส่วนมากมันก็สิเน่าเข้ามาซ่า เป็นเรื่องธรรมดา นี่น่าจะเห็ดผึ้งหวานนะเนี่ย เห็ดผึ้งหวานว่าพี่น้อง เน่าค่ะ เห็ดMaronenเป็นเน่า เอามาซามันก็สิเน่าเนาะ มาซาก็สิเน่าค่ะ โอ้ยเย็นหู ลมพัด บ่อยๆ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้Maronenค่ะ ตั้งแต่ก็ออกเป็นกลุ่มพี่น้อง เทื่อก็ออกดอกผู้เดียว ดอกเดียวโคโล นี่เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ Maronen นี่คือMaronenนะคะ นี่ ดอกใหญ่ กำลังพอดีแกง เอาก็สิ สอดส่องเบิ่งสิล่ะพี่น้อง อู้ทั้งผุน สองดอกนี่Maronen นี่Maronen นี่ค่ะ นี่ เนี่ยดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งเห็นเถาหรือเปล่าค่ะ เถาหรือเปล่า ได้อยู่ได้อยู่ นี่ เอา น้ำตก รู้สึกว่าจะเห็นดอกหนึ่งค่ะเมื่อกี้ ดอกหนึ่งค่ะ มันก็สิอยู่ห่างๆกันนี่แหละพี่น้อง บางดอกก็อยู่คนเดียว ก็ต้องย่างหาสิล่ะค่ะ ย่างหา เพื่อมันก็บ่ได้ออกนำกันเบิด เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้คือMaronenนะคะ หัก Maronen อันนี้ดอกมัน บ่ได้แล้วค่ะ นี่คือ เดี๋ยวเบิ่งค่ะ บ่ได้ค่ะ เละแล้ว อันนี้ค่ะดอกนี้ สวยเหมือนกัน อุ้ยหัก ขาหักค่ะ ตัวท่ากระยากหัว นี่ดอกหนึ่ง ตัวท่ากระไรค่ะพี่น้อง นี่ กำลังจูม นะคะ นี่พี่น้องกำลังจุ่มจุ่ม นี่ค่ะ กำลังจุ่มจุ่ม นี่ดอกมัน ยากแน่นี่ทั้งกอหญ้าเปื่อยค่ะขาเปื่อย บริขามันก็ให้มันเกิดเชื้อปีหน้าเนาะ ก็สีผ้ายางเบิ่งค่ะ อู้ยพี่น้องดอกนี้ ดอกนี้ดอกนี้ พุ่นน่ะเน่าแซวสะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ พุ่นน่ะ กำลังงามๆ เน่าค่ะพี่น้องเฮามาซ่า แต่ก็พอได้เก็บเนาะ มันเน่า เรามาช้ามันก็ต้องเน่าค่ะ เป็นธรรมดา มันเน่า มันเน่าค่ะพี่น้องมันเน่า มันเน่าเฮามาซ่ามันก็เน่าเป็นธรรมดา เห็ดอันนี้มันจะออกเป็นกลุ่มนะคะ เห็ดผึ้งนี่Maronen นี่ ก็จะเป็นกลุ่ม ดอกเน่าสาวว่านอนกับว่าเอาเด้อค่ะ นี่ ได้อยู่ค่ะ ค่ะพี่น้อง เก็บก่อน กำลังจุ่ม จุ่มค่ะ จุ่มจุ่มนี่แซ่บ จุ่มแซ่บๆแน่พี่น้องสามดอกพอ มาเกิด พอ พอ สามดอกติดกันค่ะ ปิดไว้ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยหัก หักค่ะ หัก นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ตัวทากกินนะคะ ให้แย่งตัวทากกินค่ะ นี่ เห็ดMaronen นี่ค่ะ ยกอันนั้นแน่แล้ว บ่เอาค่ะให้ทากกินต่อ ถ้ามานั่นสาวนอนก็บ่เอานะคะ เพราะว่า ก็สิหาเบิ่งเรื่อยๆค่ะ ดูพี่น้องเอาเน่าแล้วเนี่ย โอ้ยยังแข็งอยู่ค่ะ ใช้ได้ เนี่ย แข็ง แข็งค่ะ ใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่นะคะเราก็จะ อันนี้เรานี่เพราะไม่เน่าเพราะพี่น้อง นี่ เน่า ดอกใหญ่มากเลย ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆดูค่ะ นี่บอกคุณนะเห็ดขอนสนสวยสวย แต่ว่าสาวนอนบ่เอาเด้อค่ะ บ่เก็บค่ะ บ่ค่อยกิน กินอยู่สองเห็ด Maronen กับสไตล์พีชค่ะ นี่อู้ย เนี่ยเนาะ งามงามพี่น้องดู นี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ งาม อุ้ย ใช้ได้โอ้ย มีดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยอยากเปื่อย เปื่อยเลยค่ะ นี่ดอกหนึงพี่น้อง นี่ ถ้ามันเกิดจะเกิดเป็นหมู่ค่ะเห็ดอันนี้ เกิดเป็นกลุ่ม Maronen นะคะ สาวนอนกับสิเบิงเทิงๆมีบ่ มันต้องค่อยๆหาที่พี่น้องหาเห็ด สิฟ้าวหาบ่ได้เลยค่ะ <laughs> ส่วนนะได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ ถือว่าสวย ก็สิหาสิละค่ะพี่น้อง ย่างหาไปน้ำพุน้ำเขา อากาศจะเย็นนิดนึงค่ะ ใส่มะนาวบนหอนย่างไร ย่าง ตัดขาเห็ด เฮาสิตัดถิ่มอยู่นี่เลยค่ะ ยังสิตัดถิ่มอยู่นี่ ให้มันเนี่ย สวย ส่อมไปนำค่ะ มาฮอดเฮาก็ มื้อนี้บ่ค่อยมีเวลาหลายเดี๋ยวสิได้กลับ เด้อค่ะ ตัด พอได้ค่ะมื้อนี้ เมื่อวานเจอแต่ดอกเน่าๆ มื้อนี้ก็สิไคแน่ค่ะ อันนี้ก็ตัดเลยค่ะ Maronen อันนี้ก็ยังได้ แต่เราจะเอานี้มันออกค่ะ เอาอย่างเอาซีดมันนี่ค่ะ เอานี้ ขามันแข็งค่ะ ดอกมันยังแข็งอยู่แต่ว่า ตรงนี้มัน สับปะนอนก็สิลอกออกค่ะ ลอกออก นี่แล้วก็ตัดขา ขาแข็งค่ะ ขายังสวย ขายังสวย นี่ ลอกตรงนี้ออกนะคะ ให้มันเกิดใหม่ค่ะ ปีหน้า เพราะว่ามันสิเริ่มแก่แล้ว แต่มันแข็ง สาววานรก็เลยเอาค่ะ ดอกมันแข็งอยู่ ตัด อันนี้ยังแข็งอยู่ค่ะ สาววานรก็เอา แต่ว่าลอกออกค่ะ โอ้ ดอกใหญ่คักเด้อดอก เน่าแล้วพี่น้อง บ่เอาค่ะ แล้วเราก็หาอะไรค่ะ ปิดไว้ ปีหน้ามันก็สิออกพี่น้อง ตัดค่ะ กำลังสวยนะคะ ใช้ได้ค่ะเนี่ย มันใช้ได้อยู่นะคะ ถ้ามันออก มันสิออกเป็นหมู่เด้อค่ะ เห็ดอันนี้ เห็ดMaronen นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกนั้นสงสัยสิบ่ได้ โอ้ย ตัดอะไร ต้องระวังนะคะ เนี่ย เก็บ อัน ไม่ได้ค่ะ ดอกนี้ เนี่ย ยังได้อยู่นะคะ อันต้นตำแยนี่ก็สำคัญค่ะ สาววานรแฮงบ่ได้ใส่ถุงมือค่ะ หันมักเอามือเฮาคือหยังนี่ตัว ก็สิขึ้นมาเบิ่ง นี่ค่ะ เมื่อกี้ต้น